นิวจะทำอะไรนะนิว
แพ็คของค่ะ
ทำไมไม่ให้มานีทำไปสอนน้องทำเลยน้องจะได้ทำเป็นมานีไปแพ็คของให้พี่นิวสอนนะนิวสอนน้องเลย
เอาใส่ให้หมดทุกอันเลยนะ เสร็จแล้วก็ปิดรางเดี๋ยวพี่จะไปปริ้นชื่อมาแปะ
เอานิวทำอะไร
ปริ้นชื่อค่ะ
ไปชื่อไปแปะหน้าลังทำไมไม่ให้น้องทำน้องจะได้รู้ขั้นตอนหลังจากที่แพ็คของเสร็จก็ต้องมาพิมพ์ชื่อไปแปะนิวต้องสอนน้อง
ค่ะ
โอ้ย ไม่พูดอะไรหลายเถื่อแฮะ
ไปถ่ายรูปก็ได้
นิวทำอะไรอีก
ถ่ายรูปค่ะ
โอ้ยนิวต้องให้น้องทำเพราะว่าน้องเป็นคนลงราคาเขาลงราคาเขาเช็คของเขาก็ต้องมาดูว่าตัวไหนมาบ้างแล้วก็ต้องมาถ่ายรูป
รูปก็ให้น้องถ่ายเหรอคะ
ใช่โอ้ย
ค่ะป้านก ยาย
หืมว่า
พรุ่งนี้ไม่มาทำงานแล้วนะ
ทำไมอีกล่ะ
จะลาออกแล้วมาก็ไม่มีงานทำ
เออจริงด้วยว่ะพี่ก็จะลาออกเหมือนกันมาก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
กลับไปนอนอยู่บ้านดีกว่า ไม่มีเงินใช้ก็ช่างมัน
เออความคิดดีไม่มีเงินใช้ก็ให้ผัวเลี้ยงนะนิว คิดอะไรมาก
มานี่ที่ป้าให้หนูทำแทนพี่นิวอะนะเพราะว่า
พี่นิว
ฮะ
ป้านกจะไล่พี่นิวออกเหรอคะ
โอ้ยบ้าจะไปไล่พี่นิวออกทำไมพี่นิวไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ใช่ป้าจะบอกว่าป้าอยากให้หนูนะฝึกงานจากพี่นิวทุกอย่างเลยที่หนูทำได้นะลูกเพราะว่าพี่นิวงานเยอะมากทั้งแพ็คของถ่ายรูปจัดของอะไรทุกอย่างพี่นิวทำเยอะมากป้าอยากให้หนูช่วยแบ่งเบาภาระพี่นิวบ้างนะคะและอย่างหนึ่งวันไหนที่พี่นิวหยุดพี่นิวไม่อยู่หนูจะได้ทำแทนนะ
ได้
โอเคจะได้เก่งๆจ้า
โอเค